สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ก็เข้าเทศกาลทานเจวันแรกแล้วนะคะ อุ๋ยมีวิธีการเจียวกระเทียมเจมาฝากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันก่อนเลยนะคะ เราจะใช้แค่สองสิ่งค่ะ คือเห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมแห้งนะคะ แบบนี้เลย เราไม่ต้องใช้แบบสวยก็ได้นะ เอาแบบดอกเล็กก็ได้ แต่ชั่งเราให้ได้หนึ่งร้อยกรัมค่ะ หนึ่งขีดนะคะ ชั่งแบบแห้งแบบนี้นะ หนึ่งขีด ใช้โป๊ค่ะ ให้ใช้แบบเป็นหัวเนาะ ใครจะใช้แบบที่ปั่นแล้วก็ได้นะคะ แต่อุ๋ยจะไม่นิยมเนาะ อย่างที่อุ๋ยบอกว่าถ้าเกิดเราซื้อแบบที่เขาปั่นมาแล้วอะ บางครั้งเขาจะมีกรวดมีทรายเนาะ อุ๋ยจะชอบใช้แบบนี้ ซื้อมาค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราเอามาหั่นค่ะ ใช้โป๊อุ๋ยนะคะ ใช้วันนี้ค่ะ สองร้อยกรัมค่ะ นำขึ้นชั่งเลยเนาะ ได้สองร้อยกรัมค่ะ แล้วให้นำเห็ดหอมนะคะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ หนึ่งขีด แบบแห้งไปแช่น้ำค่ะ ให้นิ่มนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ให้นำเห็ดหอมของเราไปหั่นนะคะ ไชโป๊ก็เช่นกันค่ะ หั่นเลยค่ะ ให้นำไปสับหรือปั่นค่ะ ให้ละเอียด เรามาดูค่ะว่าใครที่ทานเจนะ กินไม่ได้ค่ะ ถาดนี้ค่ะ สำหรับใครที่ทานเจนะ เขาจะไม่ใส่ค่ะ ผักชีค่ะ ต้นหอมค่ะ นี่นะคะ กระเทียมค่ะ กระเทียมไทย กระเทียมจีน กระเทียมดอง กระเทียมโทน ไม่ได้เลยนะคะ หอมแดงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหอมแดงลูกเล็กลูกใหญ่ก็ไม่ได้ค่ะ หอมใหญ่ค่ะ ใบกุยช่ายค่ะ นี่นะคะ เป็นใบกุยช่าย ทานไม่ได้นะคะ ใครที่ทานเจ เขาจะไม่ใส่กันนะคะ และของทุกอย่างที่ได้มาจากสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้ง หรือยกตัวอย่างนะ น้ำผึ้งที่ได้จากสัตว์เนาะ ไม่ได้ ถ้าใครทานเจเนาะ อย่างลูกอมนะคะ ก็ลูกอมที่มีส่วนผสมของนมทุกชนิดค่ะ ก็ทานไม่ได้ กาแฟค่ะ เขาว่าคั่วจากเนยเนาะ เขาก็เลยบอกว่ากาแฟทานไม่ได้ แต่ปัจจุบันเขาก็จะมีกาแฟสูตรเจนะคะ เรามาดูถาดที่สองกันค่ะ ถาดที่สองนี่นะคะ เป็นถาดที่อุ๋ยก็พอจะนึกได้เนาะ ผักชีฝรั่งค่ะ เป็นถาดที่สามารถทานได้นะคะ ใครทานเจสามารถทานผักชีฝรั่งได้ค่ะ ครึ่งช่ายค่ะ เนาะ ครึ่งช่าย แล้วก็ยังจะมีอีกหลายอย่างเนาะที่สามารถทานได้ที่ไม่ได้ทำมาจากเนื้อสัตว์เนาะ เรารู้แล้วค่ะว่าเจทานอะไรได้และทานผักอะไรไม่ได้นะคะ เราไปทำกระเทียมเจียวเจกันต่อเลยค่ะ ให้นำนะ เห็ดหอมค่ะ ไปปั่นเลย ใช้โป๊ค่ะ ปั่นเลยค่ะ หรือสับให้ละเอียดเลยนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ให้ใส่น้ำมันไปประมาณครึ่งขวดนะคะ ประมาณครึ่งขวดค่ะ และเปิดไฟค่ะ ให้ใช้เป็นไฟแรงนะคะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ใส่เห็ดหอมลงไปเลยค่ะ ไชโป๊ค่ะ ระยะแรกเนาะ เราคนพักคนพักก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ เมื่อเขาเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ เราก็คนค่ะ เราสามารถคนพักคนพักได้นะคะ นี่ค่ะ สังเกตนะว่าสีเขาเริ่มเปลี่ยนแล้ว เขาจะเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราเจียวให้เหลืองเลยค่ะ นี่ค่ะ เจียวไว้นะ ไม่ว่าเราจะนำมาผัดหรือต้มนะ เราสามารถใส่ลงไปได้ค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับเมนูนะคะ หลังจากที่เขาเหลืองนะ ให้หมั่นคนค่ะ ก็จะได้เหลืองทั่วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเหลืองเป็นสีน้ำตาลแบบนี้แล้วนะคะ ให้ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็คนต่อไปค่ะ ความร้อนยังอยู่นะ เราคนไปก่อนเลย ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะขมนะคะ เราคนไปเรื่อยๆ จนมีความรู้สึกว่าความร้อนเขาเริ่มหายหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาใส่กระชอนเนาะ ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ส่วนน้ำมันนะเราก็สามารถเก็บไว้ผัดเมนูอาหารได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะสำหรับกระเทียมเจียวเจของอุ๋ยค่ะ ง่ายๆและหอมเลยค่ะทำไว้ค่ะ ใส่ถุงหรือทัพเปอร์แวร์นะ ใส่เอาไว้ วันนี้อุ๋ยใส่ชามไว้เพื่อจะโชว์ให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะ เดี๋ยวเสร็จแล้วอุ๋ยก็จะเอาไปใส่ทัพเปอร์แวร์แล้วปิดฝาไว้ค่ะ เวลาจะผัดเมนูอาหารนะ เราก็เอามาใช้ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูอาหารเจในช่วงนี้ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ